สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะกดๆจับๆให้กระชับ ได้เป็นฐาน8ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่4ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม4เส้นนะคะ1 2 3 4จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะเสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้เส้นที่3จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะเส้นที่4จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะให้ลอดผ่านมา3ช่องนะคะนี่นะ1 2 3แบบนี้นะคะให้มาออกตรงด้านล่างฝั่งด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะลอดผ่านมา3ช่องนะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะให้เข้าที่สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ หน้าเส้นถัดมานี่นะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพู่อมรทรงกลม สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ